บายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
มาดูมาพี่ สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็มาเฮือนบ่าวบอยเนาะ
มาบ้านหลังสีเขียว
กับ แม่น้องบี มาบ้านหลังสีเขียว มาเฮือนบ่าวบอยพี่น้อง
มาทำข่าวทำข่าวเป็นยังไงตาขาวมวนบ่
เป็นจังได๋ตาขาว
ตาขาวมวนบ่
เป็นจังไดเนาะตาขาวพ้นตกห้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุดยอด
ในเที่ยงน่ะก็พอได้กู้ได้ตากไว้นะแต่
เนาะโอ้บ่ย่านบ่ต้องห้าม
บ่ได้ตากแต่บ่ลุงบ่นี่
บ่ลุง
ฝากติดตาม
บ่ลุง
ฝากไปติดตามและรับชมช่องบ่ลุงในเด้อป้าลุง เด็กใหม่
คือว่าผ่านแล้วมันบ่
ไฟแรง ฮะ
ผ่านหรือยัง
ไป ผ่านแต่คนติดตาม
ยังชั่วโมงบ่
แม่น
บ่าวตากับบ่าวลุงซอยกันตากเขา
แม่น
พี่น้อง
ก็ยังดีได้ให้กดก็อยู่กกอยู่ได้
แม่นอยู่ได้
เป็นหนางแล้วยังใครอยู่ได้ ถ้าเป็นตอนอยู่กกเนาะโอ้ย เดี๋ยวจะเกี่ยวปัจจุบัน
ตั้งแต่เกี่ยวรอบวันที่แล้วผู้บ่
แล้วก็ปั่น
คือปั่นใหม่บ่นี่นะ
รอบแรก
อ๋อ รอบที่กู้ในล้างบ้านนี่
ฮะ
ตั้งแต่รอบแรกพูดนี่
แม่รอบที่บางไรบางได้นี่อยู่ในเฮือน
เออ
คนแรกบัดฟังเบิ่งมือหนาตาเอง แข็ง
สบายดีบ่บอยจะเห็นยังอ่ะ
สบายดีเจ๊โบ หายหน้าหายหนวดไปใส่มา
มื้อนี้ก็เกี่ยว โอ้ย ไปโรงพยาบาลมา
เป็นอะไร
ไข้แน่นะ
โอ้ย
เฮาก็ไข้แน่เฮาก็ ลงเฮือนได้
แม่
มีแต่แนวเป็น
เมื่อยน้ำ
มีแต่แนวเป็น
เจ็บโซ่
แม่น เกี่ยวข้าวอีกบ่มื้อ
เดี๋ยว
ได้จังไห้ได้หลายไห้บ่
กำลังกินข้าว หยา หยาแบบปาติโก้เลยนะหยาอะไร
เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องไปนั่งเฝ้าคน
มดตะลับตา มดตะลับตานี่
บ่ไปทางใด
อะไรจะ มดตะลับตาบ่เห็นหยัง
มาว่านี่ก็ฮอด 3:30 ก็มาฉีดวัคซีนก็เกือบสะบอย เมื่อยเด้พักผ่อนบ่เพียงพอเด้หิวอยู่หิวนอน ร่างกายก็เลยบ่พร้อมปานใด หักสีดให้มันแล้วๆไปเลยว่ะ อืดมื้อนี้ใส่ชุดสีชมพูบ่ได้พี่น้องเอ้ย สีหมกหวะมันสีชมพู เป็นอะไรเนาะผ้าพ้นนี่สิบ่มาอีกบ่เนาะ หากเขาว่าพ้นมันสิมากับอันอากาศหนาวเด้
นะโอ้ยอย่าพาออกมา
อืม เขาว่าแต่นี่ห้าวที่24
มันสิอาบน้ำอะไร
แต่วันที่18หา24
จะต้มน้ำอาบ
สบายดีเจสะแดกเป็นอะไรน่าจะพ้นวิทย์พ้น
สวัสดีพี่น้อง ปลอดภัยได้อข่อยกู้ทันมื้อนะ
อืม วิสาเด้เนาะ
อันปั่นแล้วแล้วก็ใส่กระสอบเอาขึ้นรถสิเอาไปขึ้นเหล้าพอดีปอกแปกปอกแปกมาแล้วก็ตกมาแต่มื้อนะถ้าเดี๋ยวนี้คนนะ
อืม แล้วเสร็จสิ้นหมดเลย
ยังจะต้องบ่สุก
ไข่ติ
อืม
กูมันสิก่อยจริงเนาะ
แค่แล้วว่าผู้เกี่ยวแล้วนะ
ห้องเองติ
ออกงอก
ทางนี่ติสิ
เอ้าของโตมึงเดี๋ยวออกอยู่เลย
บ่บอกผู้เขาเกี่ยวนั้น
เออเขาไม่ใหญ่ก็คือกัน
อืมแม่นออกงอกอีหลี
3-4 มื้อเนาะ
อืม
ก็ออกงอกแหละ
พอดีจ้างคนแล้วก็มันอาทิตย์เลย
ของบ่าวควันก็ออกงอกแม่นบ่
มันก็ออกอยู่
<laughs> แต่สงสารเธอด้วยน่ะห้ามหมดถุงเลย
ออกเมื่อสุคน
อืม
ของเขาเกี่ยวปั๊บเดียวกัน
จะแม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนายากเนาะ
โตเด้แล้วแหละ
บ่แล้ว
ยังหลายบ่
ก่อยยังอยู่ถุงปลาย
เออแล้วหน้าหลายถุง
เฮาเออหน้าสองถุง เฮาก็อันหน้าถุงหนึ่งนะเฮาก็เกี่ยวได้61สอบ
เออ
แล้วก็หยุดมาเลยนี่
อืม
บ่ได้เกี่ยวเลย
อย่างนี้นะลุกเขานะมันอะนะหยา
ลุบ อืม
เขาเคยได้100กว่าสอบนึงได้ตั้งแต่70นะ
อืม ไผก็สิลุบคือกันแล้วปีนี้ข้าวมันบ่งามปานใดมันหญ้าหลาย
อืม
หน้าโน่นก็ มันบ่งาม
อืม
หญ้าท่วมเนาะ นี่ได้ซะแล้วหมดแล้วบ่นี่
ไปแน่เลย
ก็เลยท่องเที่ยวแหล้วยังชอง
อืม อืม
ไปเบิ่งโอ้ใกล้แล้วเนาะใกล้สิก่อย
กลัวสิจ้างตาวีไปตัดซอยอยู่
ใกล้สิก่อยเฮ้ยเขาก่อยบ่ได้
มันสิตัดได้บ่ข้าวก่อยเนาะเฮ้ย เนาะ
ถ้าเขายื่นน่ะเพียตัดได้
มันต้องเขาแบบว่ายังแบบลำต้นแข็งแรงเนาะ
แต่วิ่งเฮาก็ไปอัน เฮาก็มาแต่บ้านแห่
เดือนนี้ได้
มาเมื่อคืน
อืม
ได้สิหลอดฟัง
หือ
ได้สิหลอดฟัง
อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นมีหยังเพิ่นสิเล่าให้ฟัง <laughs> จักเพิ่นมีหยัง <laughs> ได้ก้อยได้หน่อไม้มาอยู่เฮ้ย อืม ผู้ใดวิดผ้าวิดพ้นแล้วก็ดีใจนำเนาะ
เด้อ
อืม
เพราะว่ามันยากมัน น้ำผ้าน้ำพ้นนี่แหละอยากตกมื้อใดก็ตกอยากตกยามใดก็ตก
พ้นยามนี้นะเฮ้ย
เนาะ
ว่าแต่มืดมันลงมาแล้ว
อืม เออ
มันบ่ได้หึ่นหึ่นหินหิน
นั่นแหละ อืม
ถ้าเขาว่ามือนี่บ่ตกเคยมือฮื้อมันสิตก
บัดยามเฮาตกกะนะห้องจะมาขับมันนั้นยังบ่เห็นตก
เห็นบ่ว่าคือว่าหยิบหยิบนี่นะ
อือแม่น
นี่ ฝนงามนี่เนาะ
หากล่มนะจักล่มพัดพ้นหรือว่าล่มอ่วยยังบ่ฮู้เลย
ลมหนาว
จักอันลางเทื่ออย่าคือลมขึ้นเหนือเนาะ
อืมมันอ้วนมันอ้วนทุกคน
เอ็งว่าอย่าคือลมพัดพ้นมากกว่า
ก็หมดวันที่
แต่เขาว่ามันสิมาพร้อมความหนาวได้ฝนน่ะ
เดือน
มันมาเช้านี่ได้เฮ้ยฮอดวันที่24
แปด
ครับ
มันหน่อยเลยแหละ
บ่ฮู้ว่ามันสิมาแห้งส่ำใดหั้นนะมันมาพร้อมกันกับความหนาวเขาว่า
มันหน่อยแล้ว
บ่
มันก็เริ่มแล้วนะเฮ้ย ว่าสิไปแห้งหนาโท เนาะมันก็บ่แม่นตัว
เขาผู้ก่อยแล้วก็ก่อย
เออ
เองถ้าตรงนี้แค่ในโบราณคันได้ตัดก็ประมาณ2 มื้อปลาย3 มื้อนะ
อืม
ตรงนี้นะ ถ้าไปหน้าพุ่นนะห้อยเหยียบผิดก็แล้ว
อืมสิเกี่ยวเองว่าบัดนี้บ่ได้ตัดก็บ่ได้
ตัดแล้ว
อืม
ตัดก็เกี่ยวแล้ว
เทิงตัดเทิงเกี่ยว
ตัด
ใช่ติ
โอ้ยไปแต่เกี่ยวสองคนมันตาย
ยังสิได้ลงอีกสองเถื่อหน้าเองนะบ่ ซุก
อืม
ตัวนี้นะเรื่องเลยเนาะ
กะ เออ โตถงที่เฮือนไอ้ดูน่ะก็สุกแล้วหักจักมือได้แหละพังมึงอีก
สองถุงบ่ต้นน่ะ
ถงเนื้อสองแดงๆค่ะเด้
อืม
เห็นบ่
ก็ยังเขียวอยู่
บ่จ๊ะ อืมหน้าโตบ่น่ะ
สองน้ำน่ะเขียว มาทั้งเทิงทั้งเฮือนไอ้ดูนะ
อันทางข้างอันลกประดามสร้างแสงน่ะบ่
อันนั้น1,100ห้อง
ตัวมันชุกในห้องเจ้าตัวโบชุกตัวเขียวตัวสดถึงมา
อืม อืมทางนั้นน่ะบ่
แถวเฮือนน่ะเด้อ
อ๋อ
ซึ่งเฮือนลงไปเฮือนไอ้ดูเห็นบ่
อืมๆๆ
หอดสางแดงหอดบานโมง
อ๋ออันนั้นห้องโต
ของเองกับตัวหัวเองอ้อมค่ะเด้
เออ
หัวอ้อมกับหอดบานโมงพุ่นล่ะ
อืมถือว่ายังหลายอยู่ซั่นน่ะ
เนื้อเฮือนไอ้ดูนั่น
อืมๆ
นั่นหน้าแถวเดียว
ต้องโซ่กันแก้มทางอยู่เลยตัวหัวน่ะ
อืม
เออตัวหัว อ้อมหัวไว้นะ
อืม
เองเราว่าเขาจะอ้อมหัวเลี้ยงงัว
อืม
<laughs> ก็เลี้ยงงัวกับแม่น
เขาจะเห็นผันเลี้ยงงัวเนาะ
เออเลี้ยงงัวกับแม่นออกไว้กับแม่น
อัน
เป็นติดบ้าน
อัน บ่เทิงไปในเถียงหว่างอ้อมอ้อมเลี้ยงงัวนี่เดินเดินโตบ่อืมผู้เพื่อนเฮ้ยสามสิโก้
ป่าช้านะคะ
ปลาซะอาตินะคะน่ะ
เอากับป่าช้าพังกันนะ
แม่นบ่
ฟังกันนี้กับป่าช้าเสียงหน้าเองนะ
อืม
มันเป็นป่าช้าแม่นบอก
ปลาซะมันโมงบ่
ที่จะว่าเครื่องน้ำมันกับน้ำลงกลางนั่นแหละ
หากพ่อพืชเฮ้ยเมื่อไหร่เขาไปส้นป่าช้า
คือเพื่อนเอ้ยดวงแล้วก็ยังเห็ดรถเนาะ
อุ้ยเขาไปส้นกับป่าช้าอะไรนะเฮ้ย
อืม แม่นแม่น
ใหญ่เอา
ใหญ่ออกเอาเนาะ
น่าจะหัวนั่นแหละ
เทตากนี่จักสอบบ่บอย
พิเศษพิเศษแต่
เอี้ยง
โอเค
อุ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องกับกล้วยกับกล้วยกับตาก เออ ตกใจเบิด ตัวน่ะแห้งแล้วบ่น่ะ
เรียกว่า
ย่างเจ๊
ตากจักสอบมัน
ถือเป็นแบบมือซ้ายมือขวาเลยคุณลุง
บ่บ่อย
เจ้ากระสอบเจ๊
เช้ากระสอบตีตากนี่
งอ จะเป็นวินเนาะ ตีนของจะสีซอดอย่างไปอย่างมาก
จะมันยากมันสอเนาะ เกี่ยวเรียกพยังคาตากแนวนี้แล้ว
เขาเจ้าว่าฉีดวัคซีนเลยย่านมีอาการ เพื่อออกเซยใช่นะ
เจ้าฉีดมือได้บ่ตะ
ฮะ
ฉีดมือนี้
ฉีดมานี่ออกเสียง
ข่อยฉีดแรงวานนี่โอ้ยเมื่อคืนนี่นะ
มันบอกออกอาการนะจอนสันนะ
ปวดกระต้นกระโต
จอห์นสันเนี่ย
เอ็กตาแล้วว่านี่
ข้างล่างมันจอห์นสัน
อ๋อจอห์นสัน
ครับ อายับเข้ามา
เอ้าก็ยังได้ฉีดจอห์นสันอยู่วะ ฮะ
จักเลย
อ้าวจอนสันมันมาทีหลังเนาะของเจ้าไปสีจอนสัน
เอาคำว่าของผู้เฒ่าบ่แม่นติ เอาของผู้เฒ่าบ่แม่นติเฮ้ย จอห์นสันเข็มเดียว จบ โอ้
โอ้ไทยซักจอนสันมาดีค่ะ
บ่
เข็มเดียว ต้องรอ
สี
ครบแล้วของเองนะสองเข็ม
เจ้ากระ
เอ็กตร้า
นี่แหละ
เอ็กตร้า
มันดีแล้วสองเข็มนะ
<laughs> มันดีบ่
ระบบป้องกันมันจังแน่นหนา
<laughs> สมพ่อไม่เท่าตันแล้วว่าข่อยน่ะได้ฉีดเข็มเดียวแล้วว่าร่างกายข่อยบ่แข็งแรงแล้วว่าจบแล้วว่า เออว่ะ เจ้าคือ แล้วมาฉีด แล้วเราก็เมื่อ
พอแล้วเจโบ
โอเคเนาะพี่น้องสิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เนาะจ้องมาบ่อยหึงเลย ก็ขอบคุณทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดี